มาเสียงมาเทียน
สวัสดีครับพ่อพี่น้อง ผมกับทีมงานของเราอีกแล้วสายลามาอีกแล้ว มื้อนี้ ไปหากินแนวไหนผ่าน
บอกถูก
เอาเตรียมยังมากัน
โอ้แหมอง
เตรียมมี
มดแดง
ไอ้ตุนน้ำมันเบนซินมาพร้อม
สินมาน้ำมันหมด
หลายอย่าง หลายแนว ติดตาม มีจังไหน
ครับพี่น้อง
ไปบ่อหน่อยอันนี้มันคือปลาจอนขึ้น
ไปไป
พี่น้องหลังจาก เข้า กลางหม่องทางนี้บ่มไปมันปันใด อันมนตะมนบอกว่า ใส่ ตุ่มปลาไหลทิ่มไว้
นอนกิน
เออเสื้อนกิน
เข้าต้นเลือกของ
เอาทุกอย่าง เบ็ดเหมือนเสาร์อาทิตย์จักตัว แต่ในตุ่มสองตัวสันบ่ได้มาน้ำเพิ่น
มันเป็นใส่นู่นกระเป๋านู่น นู่นนู่นนี่นี่ นี่จะคือไม่ตุน
เพราะว่าตรงนั้นแหละ
ตัวนี้ก็ยังมันนะตัวนี้ยังมีถนัด
ตัวนี้ก็รถตัวนึง แต่เบ็ด มองไหน ที่มันเบ็ดละ
สมมุติเราใส่เบ็ดนี่มันก็ใกล้กันอยู่แล้วนะนี่เบาอยู่ นู่นดีกว่าเนาะ ไม่เลย
นอนนี่หันละ
ไปดูแล้ว
หากิน หาอยู่
นี่แหละ
โอ้ย
นี่ดิเหมาะเลยดิ
เหมาะเลยบ่
เหมาะเหมาะ
เหมาะเลย บรรยากาศไหมบ่อนี้ ได้เกือบ20โตแล้ว10กว่าตัวเบ็ด ตุ่มได้สองเสานี่ทั้งแต้มบ่ได้มาน้ำเพิ่น มึงวิธีการใส่ เหยื่อนี่เป็นใส่เป็นหยังครับ เหยื่อใส่ หยังเหยื่อ ใส่หอยใส่ สารพัด ฮะ
ใส่ทุกอย่าง
ใส่หอยใส่หมูใส่ หอยปลาหมึกดิ เฮาอันไอ้ง่ามันนี่เฮาหันเข้าหรือหันออกจากฝั่ง หรือว่าเฮาเลือกแต่ทางไหนเป็นแต่มีปลา
ใช่เอาเขาฟังเลย
ปกติเขาฟัง
ฟัง
ทำนี่
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เนี่ย
ข้างล่างนี่คือเป็นยังไงไว้
กวดมันเตียน
กดให้เตียน
นั่นนี่
ไป
ไป
ลุยต่อ ตามปลามนได้เลย หมายต่อไปเฮาหมานบ่หมาน โอ้ยทาง ปลาไปก่อยเนาะมันนี้เนาะปลาเนาะ
ไปผลมันตรงนี้ละ
ปลาขาวตรงนี้แหละ
วันนี้ไรตั้งมอง ขอบ
วันอาทิตย์นะขณะนี้ เวลาว่างได้ไปบ่ไม้บ่ใส่กันอีก ไปกินกับปลาอีกรอบ
ไม่ยินมั้ย น้องเสียแล้ว
ไปไม้ต่อไปเฮา
โอ้
มันคุมเนี่ย
ขึ้นไปสองคันเด้อ ยาวด้วยนะ เอาหมูด้วย เออนั่นไปนู่น บ่อน้อย เออรออยู่ บ่อน้อยตรงนี้ อะไรเนี่ย เอานี่ไปทางไหนกิน
ขึ้นนี่แหละขึ้นนี่แหละ
เนี่ย
เออ โอ้ เปลี่ยนบ่ไป
นี่บ่อนี่ตรงนี้ ใช่ไหม โอ้ยไม่อะไรนี่
แย่งแรงต่อแม่งแย่งคนแรงต่อ ถอดแล้วไม้เขา บอกเก่าลงมัน
บ่มี
ลงงมเหแล้วบัน ฟันไปแล้ว มันบ่ อึ
ฮะ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เหยียบว่าโต๊ะเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชนนี่วะ
หนีดิท่านยังไม่ใครได้เลย
เฮ้ยมีตัวงามอยู่วะ ถือไหม โอ้ไม่เป็นไรวะนี่
มันเล่นแล้วเล่นแล้ว
อะไร พี่ตีนเหรอ ถ้าตีน
เล่นแล้วตะบุญเล่นแล้ว
ถ้าตีนเหรอ เจอไหม
ยัง
ปลาอะไรท่อน
ไม่รู้ว่าปลาอะไร แต่ชนแรงอยู่
เดี๋ยวเย็นจะไปปูบามเดี๋ยวไป ตรงนี้ก่อน
เอา
อะไร
เอา ช็อตเด็ดครับพี่น้อง
ไอ้ยา
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
เดี๋ยวครับ
เอ้า
พี่น้องเฮ้ย ทำดีดีดี ลุกงานดิหักคอ อย่าปล่อยอย่าปล่อยลอยนวล
หน้ากล้องเลยหน้ากล้องเลย
โอ้โหมาครับพี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ
รุด
เฮ้ย หักคอยังน่ะ โชว์โชว์โชว์ พี่น้องเอาละครับพี่น้อง
มัดแรกกับมันแล้วแต้มแรก
มาแล้วครับมาแล้วครับ เต็มใหญ่ครับ โอ้โหสวยมากครับ ตายยังอ่ะ
แล้ว ยังมายังมากบ่ลูก ไม่ออด น่าถนัดเนาะจีเจ จีออด
เฮ้ยขามาเลยขาไปเลย ไปช่วยงุม
ชนอยู่ผลตัวหนึ่งบ่ แต่ว่าจะมีหลายตัวอยู่ตัว
เอาอยู่ไหนกิน โอ้นั่นปลาน้อยดูเลย
ฮะ
ปลาน้อย
ไหน
ปลาน้อยละ สวัสดีครับพี่น้อง แต่ทุกคน โดนไม่ได้ ต้องแอบไป ผมมันจะลอย นั่นละดินั่นละดิ มัดอีก
ฮะ
มัดจอมเลย
มัดจอม
อะไร ทำไม บัวสมมติงมไปซิว
เป็นยัง เป็นไรยัง
มีปัญหาไหม
รอดไปยัง
ยัง
อย่าแต่ปลาดุกคนได้ยิน
มีเหรอ รู้ไง
เออ
มีไป มีบอก
กลัวยังไม่ได้บอกมันเล่นก่อนนี่ดิ
รู้ไหม ปลาขาวมันมีเลยนี่
เดี๋ยวนี้เลย
โอ้โห ไหนวะ
ห้าวโห ทั้งหมดเมื่อวานโอ้ห้ามัน
เออนะวันรถ วันอะไรมา
มองทั้งหมดหอดเลย
ฮะ
มองหอดเลย
นี่สมมติแบบนี้วันรถ เงียบสิดิ เป็นไงไปฟังเลย โอ้โอ้
โอ้ยจะบอก
อะไร ไปไปไป ต้องกินแรงดอกเห็นหน่อยต้องยวด เลยมองอยู่นู่นคิดฝั่งนู่นมอง
ไหน
และข้างหน้าเลย
โอ้ยหันเห็นมองที่นั่นแม่นบ่มองเห็นบ่
มองดิ ปลาขาวเนี่ยเห็นไหม ปลาอะไรปลาขาวหน่อย
โอ้ยปลาหน่อย เฮ้ย ตัวเมาตัวเมา รู้ว่ามันต่ำที่ปคอไปจ้ะ
ดูไปเรื่อย ต้องเป็นไงนี่เนาะ เห็นโอ้ยเห็นยังไง
เดี๋ยว มันเล็กมั้งโอ้เออมันเล็กหรือเปล่า เล็กก็คือว่าติดสี่สามเส้น
ยังวะ
มีมองเนี่ยกับสี่เส้น
ไปไหนหรอ
ไปเลยครับเพื่อนกล่อง โอ้กระเป๋านี่พี่
เออนั่นเดี๋ยวก็บอกว่าไม่นะ
โอ้ปลาอยู่นี่เยอะ ตัวนี่เนี่ย มันแรกเลยแต้มหนึ่งเลยหันแต้มใหญ่พี่จอน คอ ม้วนจัดการเลยทีนี้ ปลานี่บ่อนี่ปลาขาวไหล ตั้งสิเป็นยังไง ประมาณเนาะ ปลา3 เส้น3 เส้นก็บ่ติดดิสี่แห4 เส้นก็บ่ค่าอีก
ไปไหนมันฮะ
เออมันอยู่นี่แหละ มีหลายตัวอยู่ปลาคอนี่ ยิงเงามันนี่เลยตะบน ยิงเงาข้างในเลย
นี่มองไงวะ
มองไปพุ่นข้างพุ่น สาดย้อนตั้งพี่ ออกมาตั้งพี่ นี่สิงลำมูนเห็นแล้วไป อยู่วามล่อมาร์กไปก่อน ตามเลยครับ ตั้งกล้องไว้ รอติดตามผลงาน ไปน้ำกัน โดนปะ
ยังใจเย็น
จ่าได้ปะนี่ โอ้ห่อนท้องแล้ว เราดูนะครับพาดมน ปลามนเมื่อถูก มีหลุนบ่แต่ว่าปลาตองกับหลายเด้
ก็เขาไปไงวะรุดเหนี่
แหกประมาณ4 เส้นนั่น
จังหวะ
อุ้ยนี่ทั้งหมดนี่ ขึ้นนี่นี่นี่ ต่อใหม่นี่
นั่นไง
ความต่อเป็นไหน มองออกความต่อเป็นไหน
เดี๋ยว
ว่าปลายนี่ต่อนี่แหละคิดว่า โอ้ไปใส่กระเบ้านี่แหละ
เอ้า ขาวนี่เลยนี่เลยนี่วะ มีเป็ดเดียวเป็ดเดียวมันออกเลยนี่ตัวมันน้อยนี่วะ
หน่อยคือว่าติดทำเส้น
จังวะ
<laughs> ต้องเจออันแยงเนาะ แยงมาสอนซิว
นี่อยู่เฮ้ยไปมาละ
ปลาอะไร
ไม่รู้
<laughs>
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ช็อตช็อต แล้ว
อยู่ยัง
อยู่แล้ว
พันหมนมานะครับช็อตเด็ด ช็อตเด็ดมาแล้ว โอ้ตะเพียนไงเปิดโชว์
โอ้โห
เปิดมันคือโพดคือโพดเดี๋ยวยกขึ้นโชว์นี่บาทเลย เดี๋ยวนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ปะ เดี๋ยว ยกโปเลยปะยกโปเลยยกโปโชว์เลย หลายเด็ดขาดแห้ง ฮะ
โอ
มันอีว่ะเป
้ สองแต้มแล้วพี่น้อง
ิดไผว่าเป็นยังไงบาทนี้ บอกเลยว่ามีช็อตเด็ด
ตัวนี้ได้
โอ้ได้ก้อยเลย
ได้ลาบนะครับได้ก้อยนะครับ
ได้ก้อยแล้วได้ก้อยแล้ว
มอดพี่น้อง
เหมาะเอ้ย ใหญ่เลยตัวนี้โอ้ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
แม่ตัวมันมายังกลางมองเหยียบปึ๊กปึ๊กเลยชนติมนที่ว่า
ว่ามันจอดขอย่างไปเอากล่องไปเนี่ย ปึ๊ดออกไปเลยปลาคอยังตัวใหญ่ยัง
ยังอยู่รุ่นเดียวกันแหละตะมนว่านะ
คู่เดียวกัน ไปยัง
ไปแล้ว
อะไร
บุ ลึกๆหน่อยได้นายมันอยู่เลยตีน งามอยู่ ไม่แพ้ใครแล้วนี่
โอ้ยชกกล่องเลยชกกล่องเลย
โอ้ ไหนกล้อง
โอ้เหนื่อยนุ่น
โอ้มานี่แล้วครับท่าน นี่กับป้า เรียกมาหมดเลย
โอ้ย เจ้าเงาะเนาะ มันตกซ้ำ
ได้ผมจะมันหักแล้ว
โอ้ยคือมาเสื่อมก็ได้
ยังไม่ได้ยัดหา มันเป็นผีบางกระเป๋าทุกทีมันเป็นรอยตีนตีนข่อยนี่นะนี่ข่อยบุ๊บ
เดี๋ยวพันออดเฮ็ดดีสิหนาว
โชว์เบิ่งมาโชว์เต็มมานะ บูสามแล้วครับพี่น้อง เราอยู่ มึงว่ะเย็ดมีอีกรอบนึง ไม่ทั้งตีนทั้งอะไรมันจะไม่ ลอยไปจะไม่คลึบๆอยู่ปะ
หมูว่าปลาเบิดด้วย
เอ้ยจะหมูหาปลาได้หลัก พอเจอตัวใหญ่รุดออกใหญ่จริงใหญ่จริง
หมดแล้วเหรอ เบิดแผลเลยหมด
หมดเลย อ่ะ ไป ครับ ดูจากหมันนะครับตอนนี้ครับ
คือพานอนเห็นเลย
นั่นแหละ เอ้ยจักอะไรเงียบจริง ยกแก้วไว้ป่าโอ้ นี่นี่เลยครับ เนี่ยทำนี่ลุ่มๆ
ดอกเมื่อกี้เลยพัน ปลามน แต้มหนึ่งปลาบู พันออนมันโชว์เองคนว่าวัน
มาพอดีเลยใช่ไหม
โทษ เฮ็ดเองแล้วว่าสัน ต้องถึงมือพันอ่อนแล้วว่าสัน ทายกันเลยเรื่องอยู่
มีตุ้มมอง
หลาย หมานมือนี่หมาน บอกได้เลยว่าหมานเลยวันนี้
ฮะ ดูพี่แก
โอ้ยปีนเผานี่บ่ได้กินแน่นี่
ดุกดุก
รู้บ่ โอ้ยเอาโลดสั่น มาสู่ก็ปลาดุก
ครับดุกอะไรอยู่
หลุนยาวๆกันไปเลยไปนี่
ไหนวะ นี่แค่ อยู่ไม่เจอสมุน คือบอก เป็นไงวะนี่นะ
ส่วนบ่ส่วนอยู่บ่
โดนอยู่บ้านเดือด
โอ้ยขั้นถืออยู่หั่นละบ่ไปไส โอ้ยไม่มองป่ามันไข่ตัวนี่ นี่มองนี่นี่ นี่แม่นแท้ๆเลยนี่นี่มองปลาไข่โอ้ยอีเถียงปลาตัวนี้
เอาขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งจะไปต้องจกเอา
นี่มองปลาไข่กำลังสิไข่
หลักไหมล่ะหลักไหม
หลากหลานมาเลย เห็นหลากอยู่
เออมาจะไม่ออกนี่ไม่ได้
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเองไปพูดเอา
เดี๋ยวไปเลย ไปรับที่นู้นรถได้เต็กดู
สาไรดียังสิวัดแตก
เย็นดูความ อันนี้มันต้องจริงนี่ไง